สวัสดีครับ พบกับเกรียงศักดิ์เมล็ดและท่อนพันธุ์หญ้าอาหารสัตว์นะครับ วันนี้ก็คือวันที่ 26 เดือนพฤษภาคม ปี 2564 แล้วนะครับ ก็ตัวนี้ก็คือ ฝั่งนี้ก็คือ พามาดูการทดสอบเมล็ดพันธุ์หญ้าของเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็คือหญ้าอะตราตั้มนะครับ อัตรางอกยังดีปกตินะครับ แต่ตรงที่เป็นจุดตรงนี้ก็คือจุดที่หนูมันมาขุดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือพลิแคทูลั่มจริงๆมันขึ้นดีกว่านี้นะครับ แต่ว่าโดนกิ้งกือแล้วก็โดนความร้อนจากแดดเผาไปเรียบร้อยเลยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าทั้ง ฝั่งขวาทั้งอะตราตั้มแล้วก็พลิแคทูลั่มนะครับ อัตรางอกยังปกติยังงอกดีมากๆนะครับ ก็สำคัญแค่ระบบน้ำแค่นั้นเอง นะครับ มีลูกค้าบางท่าน บอกว่ามันยังงอกดีไหมอะไรเงี้ยผมก็ได้แค่บอกว่าทางร้านเรามันทดสอบทุกเดือนอยู่แล้ว นะครับ ทดสอบทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ คือไม่ต้องห่วง แต่เวลาที่ลูกค้าไปปลูกจริงๆ ก็ต้องมีระบบน้ำต้องมีการใส่ใจอยู่แล้วใช่ไหมครับ ไม่งั้นมันก็ไม่งอกเนาะ ลูกค้าที่สนใจหญ้าที่ทนต่อน้ำท่วมขังทนแล้งและทนเหยียบย่ำ อะตราตั้มกับพลิแคทูลั่มนะครับ ตัวนี้เป็นอีก2ชนิดที่สามารถทนได้กับทุกพื้นที่นะครับ ทนทั้งน้ำขังน้ำท่วม แล้วก็อายุอยู่ได้หลายปีนะครับ สนใจก็ติดต่อมา